ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมถาวร บอนสีนะครับ มีบอนสีสวยๆครับมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้เอาไปเลี้ยงกันนะครับ นี่หน้าไม้สวยๆทั้งนั้นนะครับ ราคาก็เบาๆนะครับ ราคาอยู่ในเกณฑ์หลักสิบหลักร้อยนะครับ ตามหน้าไม้ตามไซส์ของไม้ตามชื่อของไม้นะครับ นี่ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 9 ของเดือนมิถุนายนนะครับ ปี 2568 นะครับ นี่หน้าไม้สวยๆทั้งนั้นครับ ราคาก็เบาๆนะครับ ตามหน้าไม้ตามไซส์ไม้นะครับ นี่ราคาไม่แพงนะครับ ค่าจัดส่งเหมาๆกี่ต้นกี่กระถางก็ได้ครับ 50 บาทนะครับสำหรับคนที่สะดวกในการโอน แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกในการโอนก็มีปลายทางสวิกให้นะครับ ค่าจัดส่งเหมาๆ70 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแนะนำไม้กันเลยครับ แนะนำจากราคาเบาๆก่อนเลยครับ อันนี้เป็นมหาเศรษฐีนะครับ นี่อยู่ในไซส์กระถาง4นะครับ ราคากระถางละ 40 บาทนะครับ นี่มหาเศรษฐีครับ นี่หน้าไม้สวยๆเลยครับ 40 บาทนะครับมาต่อทางนี้ครับ อันนี้กระถาง4เหมือนกันครับพญาดำรงนะครับ นี่หน้าไม้สวยๆกระถาง4นะครับ ราคากระถางละ 40 บาทนะครับ กระถางที่1นะครับ อันนี้กระถางที่2นะครับ นี่ราคากระถางละ 40 บาทนะครับ นี่หน้าไม้สวยๆนะครับ ราคากระถางละ 40 บาทนะครับ นี่ 40 บาทนะครับพญาดำรงนะครับมาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นพรพุทธะนะครับ อยู่ในไซส์กระถาง5นะครับ นี่ใหญ่เลยนะครับ ราคาก็ 40 บาทเท่านั้นครับ นี่ราคาเบาๆนะครับ2กระถางนะครับ นี่กระถางที่1กระถางที่2นะครับ นี่หน้าไม้สวยๆกัดสีสวยนะครับ นี่ผมมีอยู่เยอะเหมือนกันครับพญาดำรงเอ้ยไม่ใช่ พรพุทธะนะครับ เป็นไม้สีเหลืองนะครับกัดสีสวยครับ 40 บาทเท่านั้นครับ นี่ราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นไม้ใบกลมนะครับ นี่สวยนะครับ พัทยานะครับ อยู่ในไซส์กระถาง4นะครับ มี2กระถางนะครับ ราคากระถางละ 40 บาทเท่านั้นครับ นี่ราคาเบาๆนะครับ พัทยานะครับ ดูหน้าไม้ได้นะครับ ไม้ใบกลมนะครับ นี่สวยครับ 40 บาทครับ กระถางที่2นะครับ นี่มี2กระถางนะครับ นี่ไม้สวยๆเลยครับ พัทยานะครับ ไม้ใบกลมนะครับ 40 บาทเท่านั้นครับเอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นกนกมนตานะครับ นี่หน้าไม้สวยนะครับ อันนี้ก็ราคากระถางละ 40 บาทเท่านั้นครับ ราคาเบาๆนะครับ ชุดนี้ 40 บาทเท่านั้นครับ นี่ไม้สวยๆกระถางก็4มั่ง5มั่งนะครับ ราคากระถางละ 40 บาทครับ ชุดนี้ครับเอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้จะราคาขยับมานิดนึงนะครับ อันนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะครับ นี่หน้าไม้ประมาณนี้นะครับ นี่สวยนะครับศิลาหุ้มทองตัวนี้เป็นตัวแผงนะครับ นี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับ อันนี้ขอราคา 50 บาทนะครับ นี่อยู่ในไซส์กระถาง5นะครับ ตัวแผงนะครับ 50 บาทนะครับ ราคาไม่แพงนะครับมาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นศิลาหุ้มทองครับ เป็นบับเบิลบีนะครับ นี่สวยนะครับ อันนี้ขอราคา 70 บาทครับ อยู่ในไซส์กระถาง5นะครับ มี2กระถางนะครับ 70 บาทนะครับนี่ศิลาหุ้มทองนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับ70 บาทครับมี2กระถางนะครับ กระถางที่1อันนี้กระถางที่2นะครับราคากระถางละ70 บาทครับ2-3ใบนะครับ นี่ครับหน้าไม้สวยนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้ไม้กำลังจะไว้ผ่าเหมือนกันครับ อันนี้เป็นออปติมัสนะครับเป็นศิลาหุ้มทองนะครับนี่อยู่ในไซส์กระถาง8นะครับนี่ เขียนไว้ผ่านะครับนี่อันนี้จะมีราคานิดนึงนะครับออปติมัสนะครับเป็นศิลาหุ้มทองนะครับ หน้าสวยนะครับนี่ อันนี้เป็นไม้ไซส์ใหญ่ครับกระถาง8นะครับนี่ ก็เก็บไว้ว่าจะไปผ่านะครับเนี่ยแต่ถ้าเกิดใครชอบสนใจก็เอาไปเลี้ยงได้นะครับราคานิดนึงนะครับอันนี้ขอราคา380 บาทนะครับนี่ไซส์กระถาง8นะครับ380 บาทนะครับ ศิลาหุ้มทองนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นทองสยามนะครับนี่เป็นหน้าแผงเขานะครับนี่ สีเหลืองทองเลยครับนี่หน้าไม้สวยนะครับอันนี้ขอราคา60 บาทนะครับนี่ไซส์กระถาง5นะครับนี่ราคาเบาๆนะครับ60 บาทนะครับ มาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นนาคาลุยไฟนะครับนี่ ไม้กัดสีสวยนะครับนี่นาคาลุยไฟนะครับอันนี้ก็ขอ60 บาทครับอยู่ในไซส์กระถาง5นะครับ มาต่อตอนนี้ครับอันนี้เป็นไม้แยกหน่อไว้นะครับนี่สวยๆนะครับ อันนี้เป็นกาคาบพริกนะครับนี่ สวยนะครับนี่ เป็นไม้แยกหน่อนะครับ อันนี้อยู่ในไซส์กระถาง 5.5 นะครับนี่ ราคาไม่แพงครับ130 บาทนะครับนี่กาคาบพริกนะครับหน้าชมพูเลยครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นหนุมานตัว9นะครับนี่ หนุมานตัว9นะครับ อันนี้ขอราคา90 บาทนะครับนี่มีหน่อขึ้นมานะครับ9หนุมานตัว9นะครับ90 บาทนะครับราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นสุดรักนะครับนี่สุดรักนะครับด่างนะครับ หน้าไม้ประมาณนี้นะครับนี่อันนี้ขอราคา60 บาทครับอยู่ในไซส์กระถาง5นะครับสุดรักนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับ60 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น ไม้เก่าเรานะครับแต่เป็นไม้แลเก่านะครับนี่สวยนะครับเป็นรัตนรุ่งเรืองนะครับนี่ ไม้ประมาณนี้ครับอยู่ในไซส์กระถาง6นะครับนี่รัตนรุ่งเรืองนะครับ อันนี้ขอราคา90 บาทนะครับรัตนรุ่งเรืองนะครับมีหัวนะครับ90 บาทครับมาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็น ไม้เก็บไว้นานนะครับแดงใบเล่นะครับนี่ หน้าไม้ประมาณนี้ครับอยู่ในไซส์กระถาง6นะครับนี่แดงใบเล่นะครับนี่ ผมได้มาจากสวนพี่วาสนาเขานะครับนี่ แดงใบเล่นะครับแดงใบเล่นะครับนี่ ไม้น่าจะมีหัวแล้วนะครับนี่สวยๆนะครับราคาอันนี้อยู่ในไซส์กระถาง6นะครับ ล้นกระถาง6แล้วนะครับ แดงใบเล่นะครับอันนี้ขอราคา170 บาทนะครับนี่ ราคาเบาๆครับ170 บาทแดงใบเล่นะครับ เอามาต่อทางนี้ครับนี่ สวยนะครับ อันนี้เป็นใบหอกเขานะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเจ้าชายรัตติกาลนะครับนี่ อันนี้ไม้ถ้าเกิดยิ่งกัดสีสวยๆยิ่งกัดสีเยอะนี่ยิ่งสวยมากครับ เจ้าชายรัตติกาลนะครับนี่ อยู่ในไซส์กระถาง6นะครับโอ้หนักตึงเหมือนกันครับ นี่ครับหน้าไม้สวยนะครับ เจ้าชายรัตติกาลนะครับนี่ สวยนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ขอราคา 200 บาทนะครับ นี่ครับสวยๆ เจ้าชายรัตติกาลนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับ อยู่ในไซส์กระถาง6นะครับนี่200 บาทนะครับ โอเคนะครับมาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็น ไม้ฟอร์มขึ้นมาครับ มีหลายต้นอยู่นะครับนี่ เป็นมนบางแสนนะครับนี่ หลายต้นนะครับ มนบางแสนนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับมนบางแสนนะครับนี่ มีหลายต้นครับนี่ สวยนะครับมนบางแสนนะครับ อันนี้ขอ130 บาทครับนี่ กระถาง6นะครับ130 บาทนะครับมนบางแสนนะครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นบังเกิดเกล้านะครับนี่ บังเกิดเกล้านะครับนี่เป็นไม้ป้ายครับใบจะมนๆหน่อยครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ตรงนี้จะช้ำๆนิดนึงนะครับ บังเกิดเกล้านะครับนี่ อันนี้ขอราคา 130 บาทเท่านั้นครับนี่บังเกิดเกล้าครับนี่ เป็นไม้ใบกลมๆใบป้ายนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้ไม้ที่หายากนะครับนี่ เป็นทศกัณฐ์หน้าทองนะครับนี่ ทศกัณฐ์หน้าทองนะครับนี่ ไม้สวยนะครับนี่ อันนี้ขอราคา150 บาทนะครับ ทศกัณฐ์หน้าทองนะครับนี่ ไม้หายากนะครับนี่ สวยครับทศกัณฐ์หน้าทองครับ150 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับนี่ อันนี้เป็นหนุมานประสานกายนะครับ มี3กระถางนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับนี่ มีหน่อขึ้นมาเต็มเหมือนกันครับนี่ หนุมานประสานกายนะครับนี่ มี3กระถางนะครับ อันนี้ขอราคากระถางละ80 บาทเท่านั้นครับนี่ ราคาเบาๆนะครับนี่ กระถางที่1ครับ80 บาทนะครับ อันนี้กระถางที่2นะครับโอ้โหหนักตึงเลยครับ80 บาทเท่านั้นครับนี่ กระถางที่3นะครับนี่ ราคาเบาๆครับ80 บาทครับ มีทั้งหมด3กระถางนะครับ หนุมานประสานกายนะครับนี่เห็นคนตามหากันอยู่เหมือนกันครับ ช่วงนี้หายไปแล้วครับนี่ประสานกายเพิ่งได้มานะครับ โอเคนะครับอ้าวมาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นบอนกาบนะครับ อันนี้เป็นปักษาพนาวันนะครับนี่ ครับบอนกาบนะครับ อันนี้ขอราคา90 บาทนะครับ อันนี้เป็นทวิภพนะครับนี่เป็นบอนกาบเหมือนกันครับ อันนี้ขอราคา90 บาทเหมือนกันครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้อยู่นอกตู้นะครับ ใบแข็งมากครับนี่หน้าสวยครับนี่ เป็นพระนครนะครับนี่โอ้โหสีแจ่มๆเลยครับ พระนครนะครับ อยู่นอกตู้นะครับ ไม้ใบหนาเลยครับนี่ นี่ครับใบไม่มีช้ำน้ำนะครับนี่ สวยครับพระนครกระถางนี้นะครับ ขอราคา100 บาทนะครับนี่โอ้โหไม้แจ่มครับสวยมากเลยครับนี่100 บาทครับไม่แพงครับไม้เก่าๆเรานะครับ100 บาทนะครับ อันนี้เป็นพรพระร่วงนะครับ อันนี้ขอราคา70 บาทเท่านั้นครับนี่ราคาเบาๆครับ70 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นสีกาญจนานะครับ อันนี้เป็นเจน2เจน2นะครับนี่ สวยนะครับนี่ อันนี้ขอราคา90 บาทนะครับนี่ ราคาไม่แพงครับ เป็นเจน2เขานะครับเจน2นะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นไม้ใบหอกเขานะครับนี่ มี3กระถางนะครับนี่ผมได้มาในนามเดี๋ยวดูป้ายชื่อนิดนึงนะครับ อันนี้ปีกมัจจุราชนะครับนี่โอ้โหสวยครับนี่ ปีกมัจจุราชนะครับนี่ ราคาไม่แพงนะครับ ปีกมัจจุราชนะครับ เป็นไม้ใบหอกนะครับ กระถางที่1นะครับ อันนี้กระถางที่2นะครับนี่ อันนี้กระถางที่3นะครับนี่ ราคาไม่แพงนะครับนี่มีทั้งหมด3กระถางนะครับ ปีกมัจจุราชนะครับนี่เป็นไม้ใบหอกนะครับนี่สวยๆใบไผ่ใบหอกนะครับนี่เดี๋ยวพูดผิด อันนี้ขอราคากระถางละ70 บาทเท่านั้นครับนี่ราคาเบาๆนะครับนี่หน้าไม้สวยๆครับ นี่ครับปีกมัจจุราชนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนี่70 บาทไม่แพงครับอยู่ในไซส์กระถาง5นะครับนี่ ราคากระถางละ70 บาทนะครับ ปีกมัจจุราชนะครับ อ้าวมาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นยักษ์นะครับนี่ยักษ์น่าจะเป็นยักษ์เบญจกายครับกัดสีป้ายสวยครับนี่ขอราคา80 บาทเท่านั้นครับราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นแทนใจนะครับนี่เป็นไม้ป้ายไม่เยอะนะครับ ใบมนๆหน่อยครับ อันนี้หน่อเต็มเลยครับ แทนใจนะครับนี่ อันนี้ขอราคา80 บาทครับอยู่ในไซส์กระถาง5นะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นไม้ ไซส์กระถาง8ครับนี่เป็นไม้ใหญ่นะครับนี่ อันนี้เป็นสายพระเนตรนะครับโอ้โหกัดสีแจ่มเลยครับนี่ สายพระเนตรนะครับไซส์กระถาง8นะครับส่งทั้งกระถางนะครับ หนักตึกเลยครับ อันนี้ขอราคา190 บาทเท่านั้นครับนี่ราคาเบาๆครับ190 บาทครับสายพระเนตรกระถาง8นะครับนี่ อันนี้ไม่ทราบชื่อนะครับเนี่ยแต่ไม้สีสันสวยนะครับ อันนี้ขอราคา80 บาทนะครับนี่ไม่ทราบชื่อนะครับ80 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับนี่ไม้หน้าไม้เข้มๆเลยครับนี่ อันนี้เป็นสีเทพารักษ์นะครับนี่ อยู่ในไซส์กระถาง6ครับเป็นไม้กัดสีนะครับนี่ ไม้กัดสีตัวนี้ก็สวยนะครับนี่ อันนี้ขอราคา90 บาทนะครับนี่ไซส์กระถาง 5.5 นะครับ สีเทพารักษ์นะครับนี่กระถางที่1นะครับ90 บาทนะครับ อันนี้กระถางที่2นะครับสีเทพารักษ์นะครับนี่90 บาทกระถางที่2นะครับ อันนี้จะไซส์เล็กนิดนึงอันนี้ขอราคา70 บาทก็ได้ครับ นี่ครับเล็กกว่าหน่อยครับ70 บาทกับ90 บาทนะครับนี่ สวยๆแล้วครับนี่อันนี้ใหญ่ปึ๊บเลยครับ อันนี้จะเล็กกว่าหน่อยนะครับมี2กระถาง90 บาท2กระถางนะครับ อันนี้70 บาทกระถางนึงครับไซส์ย่อมลงมานะครับ70 บาทนะครับ เดี๋ยวแป๊บขยับไม้นิดนึงครับ โอเคครับอ้าวมาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นไม้ใหญ่นะครับนี่ เป็นเท วาสุริยานะครับนี่เป็นหน้าแผงครับนี่โอ้โหไม้ใหญ่ปึ๊กเลยครับ ถัง6นะครับนี่ หน้าไม้สวยนะครับนี่ อันนี้ขอราคา120 บาทนะครับนี่เอาไป100ก็ได้ครับนี่ สวยนะครับ100 บาทเท่านั้นครับนี่ไม้ใหญ่นะครับ อันนี้เป็น ศิลาเพชรนะครับนี่ โอ้หนักเหมือนกันครับนี่ส่งทั้งกระถางนะครับนี่โอ้ค่าส่งก็คุ้มๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ขอราคา100นะครับขอตัวค่าส่งไปนะครับนี่กระถาง6นะครับ ศิลาเพชรนะครับกระถางที่1ครับ100 บาทนะครับ อันนี้กระถางที่2ครับ100 บาทครับนี่ราคาเบาๆนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับนี่เป็นลูกไม้ใบหอกนะครับอันนี้ขอราคา70 บาทนะครับนี่ลูกไม้ใบหอกนะครับ70 บาทกระถางที่1นะครับ ไม้ใหญ่นะครับอันนี้70 บาทกระถางที่2นะครับมี2กระถางนะครับ ราคากระถางละ70 บาทเท่านั้นครับนี่ลูกไม้นะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นไม้ป้ายนะครับนี่ไม้ด่างไม้ป้ายเขานะครับ อันนี้เป็นเศรษฐีหมื่นล้านนะครับนี่หน้าไม้สวยๆประมาณนี้เลยครับ อันนี้ขอราคา90 บาทนะครับนี่ อยู่ในไซส์กระถาง6นะครับ อันนี้เป็นไม้แผงนะครับนี่อันนี้ไม้ใหญ่ไม้แผง มีหัวเลี้ยงไว้นานแล้วครับเป็นอะไรเนี่ยแป๊บผมดูชื่อนิดนึง เดซที่นี่นะครับเป็นตัวแผงนะครับนี่ โอ้หนักกระถาง8นะครับนี่เดซที่นี่ตัวแผงนะครับนี่ หัวนี่โอ้โห ลูกหน่อขึ้นมาแทงมาเต็มนะครับอันนี้เป็นต้นใหญ่เขานะครับนี่เดซที่นี่แผงนะครับนี่ สวยๆแล้วครับ เดซที่นี่นะครับนี่ สวยนะครับเป็นตัวแผงนะครับตัวหน้าเดิมครับผม แบ่งไปแล้วครับนี่ อันนี้เป็นหน้าแผงนะครับนี่ ไม้โอ้โห หนักตึกเลยครับ นี่ครับ อันนี้ขอราคา190 บาทนะครับเดซที่นี่นะครับตัวแผงนะครับนี่สวยๆนะครับราคา190 บาทนะครับ วันนี้ก็มีไม้มาให้ชมแค่นี้นะครับถ้าเกิดแบบสนใจนะครับทักทายเข้ามาได้นะครับเบอร์ก็084ครับ978 6818นะครับเบอร์นี้สามารถโทรได้แอดไลน์ได้นะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามาได้ครับค่าจัดส่งก็50 บาทนะครับ ปลายทางก็70 บาทส่งไปรษณีย์ EMX นะครับวันนี้ ก็ขอขอบคุณมากครับที่รับชมจบคลิปนะครับยังไงฝากกดติดตามช่องถาวรบอนสีไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ